น้ำขาดขาดหายหาย แล้งซ้ำซากและก็ท่วมซ้ำซาก
หากมองย้อนไปในอดีตคลองส่งน้ำคลองขัวณระบบกระจายน้ำฝายน้ำล้นท่าเสากระโดงด้วยลำน้ำที่ตื้นเขินมีวัชพืชขึ้นปกคลุมและความแห้งแล้งในพื้นที่ย่อมส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศประชาชนไม่สามารถใช้ลำน้ำเป็นแหล่งอาหารได้และพื้นที่ทำการเกษตรขาดน้ำหล่อเลี้ยงในที่สุด
ตอนที่ยังไม่มีฝายน้ำล้นท่าเสากระโดงเนี่ยเกษตรกรก็จะประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งในฤดูแล้งนะครับไม่สามารถทำการเกษตรได้ส่วนในฤดูน้ำฝนน้ำหลากก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำล้น
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรน้ำจึงสนับสนุนงบประมาณเร่งแก้ไขโดยก่อสร้างคลองดาดคอนกรีตเพิ่มประสิทธิภาพคลองส่งน้ำเพื่อลดการไหลซึมของน้ำผ่านชั้นดินสร้างความชุ่มชื้นแก่พื้นที่โดยรอบ
ฝายน้ำล้นท่าเสากระดงก็มีประโยชน์กับกลุ่มผู้ใช้น้ำสามารถทำพืชการเกษตรได้ตามฤดูกาลแล้วก็ฝายตัวนี้ก็สามารถผลักดันน้ำเข้าไปสู่แก้มลิงของลำห้วยขวาแล้วส่งน้ำไปได้หลายหมู่บ้านอย่างสมบูรณ์ครับ
หลังจากที่กรมทรัพยากรน้ำได้มีการก่อสร้างฝายน้ำล้นท่าเสากระโดงแล้วเสร็จก็ได้มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบยึดหลักความถูกต้องยึดกฎระเบียบที่สมาชิกตกลงร่วมกันทำให้พื้นที่ได้รับประโยชน์โดยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีทำนาข้าวในฤดูฝนแล้วก็ทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในฤดูแล้งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
กลุ่มผู้ใช้น้ำมองเห็นความสำคัญของแหล่งน้ำเกิดความร่วมมือช่วยกันอนุรักษ์และพัฒนาลำน้ำตลอดสองฝั่งทำให้มีแหล่งน้ำใช้เพื่ออุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอจนเกิดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ตามมาในที่สุด เพราะน้ำคือชีวิต ยี่สิบ กันยายน วันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ